สองคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับซ้อแอ้นะคะและแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาจากสาวแบบแดนไกลนะคะ สาวธรรมดานะคะหน้าหวานแบบปัวแหงนะคะพบกับเอกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไปค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกร้อนร้อนร้อนนะคะแล้วก็เลยชวนเอกกี้นะคะ มาแบบ
ค่ะ
ดับไฟร่านในตัวนะคะ ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ
ดับยังไงก็ไม่หมดค่ะ
คือซ้อแอ้นะคะ อยากเล่นน้ำตกนะคะ ก็เลยแบบว่า ชวนเอกกี้มาเลยค่ะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ แบบตาม บ้านนอกอะเนาะมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะไม่ปั่นจักรยาน
จักรยานยนต์นะคะ แล้วก็แบบมาประมาณสองกิโลถึงค่ะ เดี๋ยวให้เอกกี้นำดีกว่านะคะ เพราะว่าดูจากสะพานแล้วซ้อแอ้แบบกลัวมากเลย
อย่าว่าแต่ซ้อแอ้เอกกี้ก็กลัวค่ะ
นี่ค่ะ
มาได้ค่ะ
โอเคนะคะ โอ้ตายแล้ว กลัวจังเลย ไปค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนคะ บรรยากาศแบบหวาดเสียวค่ะ คือล่วงลงไปนี่คือมีโอกาสพิการได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ตรงกลางแล้วค่ะทุกคนดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันนะคะ รถเวอร์รถเวอร์ บรรยากาศน้ำตกเรานะคะอยู่ริมสวนทุเรียนนะคะ นี่ค่ะใกล้ๆบ้านนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกท่าเส้นกันแล้วนะคะทุกคนน้ำตกใกล้ๆบ้านซ้อแอ้นั่นเองค่ะ ริมน้ำตกก็จะมีรีสอร์ทนะคะ ราคา ก็เบาๆนะคะ รู้สึกว่าจะห้าร้อยเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านเจ๊สาวหมูกระทะด้วยนะคะแท้ๆนี่ค่ะ บรรยากาศอยู่ริมน้ำเลยนะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะคะ ซ้อแอ้กำลังลงน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไป เล่นน้ำชุ่มฉ่ำหัวใจกันนะคะ บรรยากาศน้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน มาเล่นด้วยกันนะคะน้ำตกท่าเส้นค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ซ้อแอ้ขอตัวไปเล่นน้ำกับแขกรับเชิญก่อนนะคะไหนคะแขกรับเชิญฮัลโหล เดี๋ยวหาแขกรับเชิญก่อนนะคะ นี่ค่ะเอกกี้ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวพาแขกรับเชิญนะคะไป ลงทะเลก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะสวัสดีค่ะ